สบายดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน สบายในยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ครับกะออกเดินทางไกลอีกแล้วมื้อนี้ ออกเดินทางไกลระยะทางก็ประมาณ หกเจ็ดสิบโลอยู่จัก ขั้นต่ำประมาณห้าสิบขึ้นนะ แต่ว่าเลื่อนไม้รถเฮาบัด เสียพอดี ประมาณห้าสิบหกสิบก็บ่จักแหละ ไกลนะประมาณนี้นะเฮาสิไปแก่งกอกพี่น้องตอนนี้ มุ่งหน้าไป บ้านแก่งกอกเมืองจำพร หยังโน่น
รถมีน้ำมันเลย
นี่อยู่คือว่า
ไปตรวจสุขภาพพี่น้อง
พาแม่น้อยไปตรวจร่างกาย ตรวจสุขภาพก่อนมาเนี่ย
เดี๋ยวน้องพี่น้องสิว่าอันคือบ่ขี่รถไปลงรถมาซั่น เพิ่นอยากเอามาอยู่แต่ เฮาบ่ให้เพิ่นอยากพามาอยากเอารถใหญ่พามาแต่เฮาบ่ให้พามา ขี่รถจักรไปเอา
จักไปพี่น้องค่อยไปค่อยมา
ไปไวมาง่ายอะนะ
ไปไว้ค่อยมา
เลย ขี่รถจักรไป อ๋อเพิ่นพากันมาหาหมอใหม่ๆวะ
รถเพิ่นมากับมาแต่สอบ มามากับมาแต่หาหมอรถเพิ่นก็ได้ ก็เลยว่าคอยขี่รถจักรไปนะค่อยไปค่อยมา บ่ไกลมาได้ดอก โยกนั่นน่ะก็แซงมาสิ โอ้ บ่มีกติกากันเลยเว้ย หาเติมน้ำมันคือว่ายังหลายเติบอยู่
คือมาออกมาเจาะแล้วบ่
ลมพัดแล้วปิว โอ้โห
เรื่องตกคลอง
โอ้โห มากลมโจ๊ก
ระวังเลย
ลม
รถออกมาแต่ แค่นี้ รถไฟ
ข้างหลังก็พี่น้อง ใช่ ได้ ไปอยู่
ออกจากทางดำบัดนี้ ลัดป่าลัดดงไปจะมีคนได้ไหม เวลาเป็นหยังคือไปตรวจสุขภาพไปเป็นหยัง
จักน้ำเจ้าแล้ว
เจ็บท้องพี่น้องเลยอยากไปตรวจเบิ่งไปตรวจเบิ่งเจ็บท้องน้อย เจ็บหน่วง เจ็บท้องน้อยหน่วงใส่เอา เคยเป็นนะเคยเป็นแล้ว แบบ เคยเป็นแต่ข้าวตะกี้ แต่เป็นสาวแต่พอเป็นแบบ มาหยกกองนะ ยกยกยกกองนะเฮ็ดเฮ็ดงานอะไรทาง เจ็บยกกองนะเจ็บ มา อืม จนบ่เห็นรถไถ
อืม
เกิดไปฮอดเสือมีแต่ขี้ดินเบิด
เสือสีขาวกลายเป็นสีแดง
บ่มีบ้านคนเด้พี่น้อง มีแต่ป่าแต่ดง อืมตะกร้าเขาเจ้า ฝุ่นไปแล้ว ห้วยทราย
แม่มาดู
สงสัยข้าวหวานเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คนดีว่าต้องเฮาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ว่าหญ้าอยู่แถวไร่นาก็เต็มเขียวเบิดเลย กล้าเขาเจ้าเขียว คนดีกว่าทางเฮา ชุ่มชื่นกว่าทางเฮาหลาย ขนาดน้ำยังเต็มอยู่ไร่นา โอ้ ทางบ้านเขาเจ้าฝนดีพี่น้อง
เอ้ยไม่ค่ะ
กล้านะ
อืม
จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่จัก เลี้ยงไว้กล้า เขียวเบิดเลย โอ้ยของงามนี่เนาะกล้าเขาเจ้า มันก็ไถหุบเลยเนาะ
ไอ้หุ่นนะ จังหน่อยก็ได้น้ำ มันเป็นน้ำคำเลยพี่น้อง ก็เลยฝนตกมามันก็อยู่
หมู่บ้านเขาลง
อืมน้ำ แนวนี้มันก็พออยากตกกะแล้วเนาะ
โอ้ย เอาหาสิล้างมือมันบ่มีดอกไฟน่ะ หาสิล้างมือมันบ่มี
เป็นฝุ่นมานำทาง
น้ำเต็มหนอง
ตอนนี้อยู่บ้านคำสีดา น้ำมันนะ
เจ้าอยู่ครับ
ขี้ฝุ่นบ่ทางนั้นน่ะคือมืดๆทางทาง
บ่ โอ้ยขี้ฝุ่นเลย
ฝุ่น
ขบวนน้ำกับเจ้านะ
นะอยู่บ้านเฮาน่ะแดดเปรี้ยงๆพี่น้องมาแถวนี้มันครึ้ม นะนะ
มาบ้านเขาเจ้านะ ครึ้มฝนสิตก
โอ้
อยู่บ้านเฮาน่ะแดดเปรี้ยง บ่ให้ว่าฝนอยู่
นะมืดมืดมืดเนาะ เราแดดจังฟัง ใกล้ฮอดแล้ว น้ำน้ำท่วมท่วมเบิดเลยพี่น้องแถวนี้จนเขาเจ้าปิด นะตามน้ำเต็มเรือนใหม่
มาฮอดแล้วพี่น้องฮอดคลินิก คลินิกท่านหมอแวว เพิ่นกำลังไป จับบัตรคิว แต่เราเราเราน่ะสิได้ท่าเพิ่นอยู่นอก ให้เพิ่นเข้าไปผู้เดียว เพราะคนหลายข้างใน ตลาดแก้งกอก เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต มาไกลพี่น้องมื้อนี้ ได้คิวที่เท่าใดนะ
จ้ะหากมันเขาเจ้าเฮ็ดแบบใหม่แล้วมีบัตรคิว
ฮะ
มีอันบัตรคิวอันนี้แบบแบบหนึ่งสอง
อืม
มันเป็นสิบสาวคิวเขาจะ คนหลายอยู่บ่มีหยังอะ
ย้านอยู่ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย สงสัย ใกล้เที่ยงพู้นแหล้วจั่งสิได้ฮอดคิวเจ้าของ ลาแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ซุผู้ซุคนซุหม้องซุบ่อนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี